อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Mmigame ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mmigame Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ skill เลี้ยงตัดเข้ามายิงนะครับ โดย สาม ตัวหลักๆที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะมีเอ็มบัปเป้เนย์มาร์แล้วก็เมสซี่นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอ สิบ ไลค์แล้วกันนะครับตัวแรกที่จะเริ่มแนะนำนะครับก็จะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยผมจะจับไปยืนริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับอันดับแรกก็จะให้ดู skill doubletouch ก่อนนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานของ skill doubletouch นะครับว่าเวลาใช้งานเนี่ยทำยังไงนะครับ สำหรับวิธีการใช้ skill doubletouch นะครับให้เราแตะหน้าจอฝั่งขวาหนึ่งครั้งนะครับแตะแล้วปล่อยนะครับแล้วก็หน้าจอฝั่งซ้ายให้ปัดไปด้านด้านหน้าของนักนักฟุตบอลที่กำลังหันหน้าไปนะครับนี่ครับถ้าหันหน้าไปฝั่งขวาแล้วก็ปัดไปฝั่งขวานะครับถ้าหันไปฝั่งซ้ายเราก็ปัดไปฝั่งซ้ายนะครับสำหรับวิธีการใช้ skill doubletouch ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะแนะนำวิธีการเลี้ยงตัดเข้ามายิงนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเป็นตัวของเอ็มบัปเป้ก่อนนะครับ โดยผมจะจับไปยืนริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับสำหรับวิธีการเล่นของผมนะครับในตัวของเอ็มบัปเป้นะครับ ผมก็ถ้าเลี้ยงหลุดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะกดหน้าจอฝั่งขวาหนึ่งครั้งนะครับ กดแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็ปัดเข้ามาด้านที่เราจะตัดเข้ามายิงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะกดปั่นเลยครับ โอกาสเข้าก็สูงเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้วนะครับอ่าก็ให้เราเลี้ยงขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็ใช้ skill doubletouch ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยปั่นโค้งนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นปั่นโค้งนะครับ ถ้าเราปั่นโค้งโอกาสที่บอลจะเข้าประตูก็สูงกว่าการที่เรายิงกดยิงธรรมดานะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการปั่นโค้งในแบบไม่มีปุ่มนะครับ ส่วนใครที่เล่นแบบมีปุ่มอยู่ ก็อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครที่เล่นแบบมีปุ่มอยู่ยังไงก็คอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการปั่นโค้งแบบไม่มีปุ่มนะครับ ก็ให้กดหน้าจอฝั่งขวาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็ปัดไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ปัดไปด้านที่เราต้องการให้บอลจะโค้งไปนะครับ ถ้าเราอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ก็ให้ปัดลงนะครับถ้าเราอยู่ริมเส้นฝั่งขวาก็ให้ปัดขึ้นนะครับ บอลก็จะโค้งเข้าเสาไกลนะครับสำหรับตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำวิธีการเล่นนะครับ ก็คือลิโอเนลเมสซี่นะครับ ตัวของเมสซี่นะครับจะมีความแตกต่างจากเอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์มาร์นะครับ ตัวของเมสซี่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงมาตรงๆเลย แล้วเราใช้ skill ตัดเข้ามาด้านในนะครับ มันจะทำให้กองหลังของคู่ต่อสู้นะครับ สามารถตัดบอลได้ง่ายนะครับ ส่วนวิธีการเล่นลิโอเนลเมสซี่ของผมนะครับ ผมก็จะเลี้ยงมาแล้วก็เอียง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วค่อยใช้ skill ตัดเข้ามาด้านใน แล้วก็ปั่นโค้งนะครับหรือไม่ก็ใช้ skill ตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ double touch ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยปั่นโค้งครับว่าถ้าทำแบบนี้กองหลังของคู่ต่อสู้ก็มีโอกาสที่จะสกัดบอลจากเราได้ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะปั่นโค้งเข้าก็มีสูงมากขึ้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นลิโอเนลเมสซี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆไม่ได้ยากอะไรนะครับ อยู่ที่ว่าเราฝึกบ่อยๆนะครับฝีมือเราก็จะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะได้ดันขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นตัวของเนย์มาร์นะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับผมก็จะจับไปยืนที่ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ ลูกรักผมเลยนะครับ เวลาดัน rank เนี่ยไม่มีไม่ได้นะครับเนย์มาร์สำหรับวิธีการเล่นเนย์มาร์ในแบบของผมนะครับ ผมก็จะเลี้ยงขึ้นมาริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะตัดเข้ามาด้านในเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ double touch หนึ่งครั้งนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเนย์มาร์นะครับ แล้วก็ปั่นโค้งเลยนะครับ แต่เนย์มาร์ร่างที่เป็นร่างการ์ดธรรมดาหรือว่าร่างการ์ดเขียวนะครับเขาจะมี skill หมักเสย turn นะครับเวลาเราเลี้ยงมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ เลี้ยงไปจนสุดริมเส้นแล้วเราตัดเข้ามาด้านในเนี่ยเขาจะใช้ skill หมักเสย turn นะครับ turn เข้ามาแล้วเราก็เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็ใช้ skill double touch นะครับ แล้วก็ปั่นโค้งง่ายๆครับสำหรับเนย์มาร์เล่นไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมจับไปเล่น rank ตลอดนะครับ แต่เนย์มาร์ที่เป็นร่าง หนึ่งพันห้าร้อย ทองทีมชาติบราซิลร่างนั้นจะไม่มี skill หมักเสย turn นะครับ จะมีแค่เฉพาะร่างที่เป็นการ์ดธรรมดา แล้วก็ร่างที่เป็นการ์ดเขียวนะครับที่มี skill หมักเสย turn ครับสำหรับวิธีการเล่นเนย์มาร์เมสซี่แล้วก็เอ็มบัปเป้ในแบบของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมรับรองว่าถ้าใครฝึกตามแบบที่ผมแนะนำไปเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้จริงอย่างแน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝึกมากฝึกน้อยหรือเปล่านะครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆก็จะ เกิดความเคยชินเวลาเราไป เล่นจริงๆเนี่ยมันจะมือเราจะไปแบบ auto เลยนะครับ skill เนี่ยเวลาเล่นจริงๆผมไม่แนะนำให้ใช้บ่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เสียบอลได้แล้วก็อาจจะโดนคู่แข่งสวนกลับได้ค่อนข้างง่ายนะครับเท่าที่ประสบการณ์เท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับเวลาผมใช้ skill เนี่ยผมจะใช้เฉพาะเวลาเข้าพื้นที่คับขันเวลาที่เราต้องใช้จริงๆนะครับผมถึงจะใช้นะครับแนะนำว่าอย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เราเสียบอลแล้วก็โดนสวนกลับสามารถทำให้เราเสียประตูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างจากพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ